ลูกเล็กๆ แบบนี้แต่ความขมกุ้งให้เกิน 100 ไปเลย เก็บมาไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะกินไม่หมดแน่ๆ ไม่ใช่มะเขือพวงนะทุกคน มันคือมะแว้งนั่นเอง แม่บอกว่า 爱吃得不得 แปลว่าชอบกินมากๆ แม่ก็นั่งเด็ดออกมาเป็นลูกๆ หลานน้อยอังอังก็ยุ่งซะจริงๆ แม่เด็ดใส่ตะกร้า น้องก็เก็บออกจากตะกร้าเช่นกัน เด็ดเอาแค่นี้ก็พอค่ะ จากนั้นก็นำมาล้างน้ำก่อนนะ ก่อนที่จะนำไปตำ เทมะแว้งทั้งหมดที่เด็ดได้ลงครก จากนั้นก็ลงมือตำๆ ค่อยๆ ตำไปเรื่อยๆ นะ ไม่งั้นกระเด็นออกครกหมด แม่บอกว่าตำแค่นี้ก็พอ อย่าให้ละเอียดเกินไป ตำเสร็จก็ตักใส่ถ้วยไว้ก่อน แม่ก็มาทุบกระเทียมแล้วก็ทุบพริกขี้หนู ลงมือทุบๆ สับๆ ให้ละเอียดประมาณนี้ จากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดนึง โยนกระเทียมกับพริกลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมก่อนนะ แม่ก็ยืนผัดไปผัดมาสักพักก็เทหน่อไม้เส้นๆ ที่เป็นหน่อไม้ดองเปรี้ยวเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป ผัดไปผัดมา 4-5 ที จากนั้นก็ใส่มะแว้งที่ตำแล้วปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ผงนัวลงไปผัดอีกที กุ้งคิดว่าเป็นเมนูผัดมะแว้งใส่หน่อไม้ดองเปรี้ยว ที่ไหนได้ต้องใส่น้ำตามลงไปอีก แม่บอกขอใส่น้ำลงไปเยอะหน่อย จะได้ซดน้ำซุปร้อนๆ พร้อมพูดว่า 苦苦凉凉 它是药呢 แปลเป็นภาษาไทยก็ขมๆ เย็นๆ มันคือยา น้ำเดือดปุ๊ดๆ กุ้งตักขึ้นมาดูก็ได้ประมาณนี้ จากนั้นแม่ก็คนไปคนมาอีกรอบก่อนตักใส่ถ้วย แม่ตักเป็นสองถ้วยบอกให้กุ้งนำไปให้จุมา ตักแบ่งให้แค่นี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พอกินนะคะ กุ้งชิมไปคำเดียวขอบอกว่าขมขม
这个嘛，
这个我会吃的不得。
啊，ลูกขมอ่ะ จุมา
老师。
ไม่ขมอ่ะ
嗯，ขม 我吃好吃。 อร่อย อร่อย。